โตโน่โดนวิจารณ์สนั่นหลังถูกสื่อส่งชื่อลุย เอ ซี แอล เจ้าตัวลั่นไม่ใช่ตัวถ่วง ฮือฮาไม่น้อยกับกรณีที่สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมฟุตบอลชื่อดังแห่งศึกโตโยต้าไทยลีกหนึ่งจรดปากกาเซ็นสัญญากับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ดารานักร้องนักแสดงชื่อดัง พร้อมส่งชื่อลงเตะในฟุตบอลสโมสรเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ ซึ่งถือเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดในแวดวงฟุตบอลสโมสรเอเชียด้วย งานนี้สร้างเสียงวิจารณ์สนั่นในหมู่แฟนบอลที่คาดไม่ถึงว่าสโมสรจะส่งชื่อโตโน่ลงแข่งขันในฟุตบอลรายการใหญ่ระดับทวีปขนาดนี้ เพราะมองว่าถึงนักร้องหนุ่มจะมีฝีเท้าที่จัดว่าดี แต่เชื่อว่าคงไม่ได้ดีไปกว่านักฟุตบอลอาชีพที่ฝึกฝนฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กแน่นอน หรือหากโตโน่เก่งกว่าจริงนั่นก็ยิ่งน่ากังวลกับอนาคตวงการฟุตบอลไทยที่ปัจจุบันก็ถอยหลังลงคลองอยู่แล้ว เพราะแม้กระทั่งดาราที่เตะฟุตบอลเป็นงานอดิเรกนักฟุตบอลอาชีพยังเก่งไม่เทียบเท่า ไม่แปลกใจกับผลงานทีมชาติไทยรอบล่าสุดที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าสักนิด บ้างก็บอกว่าโตโน่อายุเยอะแล้วการส่งชื่อลงเล่นถ้าหวังด้านโฆษณาและการตลาดควรส่งลงเล่นบอลถ้วยในประเทศจะดีกว่า เอาผลงานของสโมสรไทยในถ้วยเอเชียไปเสี่ยงแบบนี้ ที่สำคัญยังเป็นการตัดอาชีพเด็กๆเยาวชนในอะคาเดมี่ของทีมราชบุรีเอง ที่กำลังทุ่มเทฝึกซ้อมอยู่อย่างหนัก และรอคอยโอกาสก้าวขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรอยู่ ด้านโตโน่หลังทราบกระแสวิจารณ์ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจว่าตนเชื่อว่าไม่ใช่ตัวถ่วงของทีมแน่นอน เจ้าตัวมีความมั่นใจเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด เพราะตอนแรกต้องการฟิตร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับละครเรื่องใหม่ แต่เมื่อฟิตเนสและสถานที่ออกกำลังต่างๆถูกปิด จึงขอไปซ้อมกับเพื่อนสนิทอย่างจักรพันธ์พรใส และฟอร์มดีจนได้รับการทาบทามจากสโมสรโดยเจ้าตัวยอมรับว่ามีความมั่นใจที่จะช่วยทีม